ฮัลโหลครับที่รัก
ฮัลโหลพี่ต้น
ฮัลโหล
อยู่กับใครทำไมตัดสาย
ตาชัด สวยแล้วพิมพ์บ่นแน่
พี่คะ
ลืมโทรศัพท์
ปิดเครื่อง
นี่ไปไหนเนี่ย
ถ้าโทรครั้งนี้แล้วยังไม่รับอีกนะ
ฮัลโหลพิมพ์
ฮัลโหลพี่ต้นทำไมปิดเครื่องอะ
ไม่ได้ปิดแบตมันหมดจริงๆพี่รีบวิ่งมาชาร์จที่รถเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงสิครับ
งั้นวันนี้พิมพ์อยู่บ้านคนเดียวพี่ต้นมาอยู่เป็นเพื่อนพิมพ์หน่อยสิ
ได้เลยครับเดี๋ยวรีบไปเลย Hi Deepal
มาแล้ว
ไปบ้านที่รัก จ้าเอ๋ที่รักขอก่อนเลยนะ
ไม่เอา
Happy birthday to ให้มันน้อยๆหน่อยทำงานทำการจนลืมวันเกิดเลยนะ
ฟีเจอร์ครบ เติมเต็มทุกโอกาส DEEPAL S05 Extend your moments Extend your freedom.